เติมสต็อกมาให้อีกแล้วจ้า กับรถตู้หน้ายาว Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2020 กับราคาสุดพิเศษ 1,108,000 บาทเท่านั้นสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มไปชมรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเซลน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี้ที่เดิมนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เติมสต็อกมาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 1,108,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนัง VIP 3 แถวมาด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะนะคะ รถรับส่งนักเรียนนะคะ หรือนะคะเป็นใช้ส่วนตัวนะคะก็ได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้นะคะทำป้ายเหลืองนะคะ เราก็มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถของเรารถตู้นะคะ เป็นรถหน่วยงานราชการรถปลดระวางนะคะ รถประจำตำแหน่งเช็คศูนย์ตลอด ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะคะ ไม่มีติดแก๊สนะคะ มั่นใจได้นะคะ ซื้อรถกับน้องแมวซื้อรถที่เสรีไทย ได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมสภาพภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว All New เป็นตัวหน้ายาวปี 2020 ได้เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมโฉมหน้ากระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นรถวิ่งงานนะคะ อาจจะแบบวิ่งเยอะเครื่องมันร้อนแล้วก็นี่เลยนะคะเขาก็ทำแบบระบายความร้อนมาให้นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ โคมไฟนะคะก็สภาพนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ใส่กิ้งนะคะ รถประมาณ 4 ปีนะคะ สภาพ 99 เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ได้เป็นของยาชิโยดะนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ยางนะคะ ปี 2024 นะคะ ดอกยางหนาๆแน่นๆเลยนะคะ ขับขี่ได้ยาวๆนะ ถัดมานะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวรถก็ไม่มีรอยตำหนินะคะ หรืออาจจะมีแบบบ้างเล็กน้อยนะคะ โดนสะเก็ดหินนะคะ โดนขีดข่วนนะคะ เราก็มีการเก็บงานให้นะคะ ตามสภาพการใช้งานนะเพื่อความสวยงามนั่นเองนะ กระจกตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ก็จะได้มาแบบใหญ่ ๆนะคะ นอก เปลี่ยนจากตัวเดิมที่เป็นตัวหน้าสั้นนะคะ ถ้าเป็นหน้ายาวก็กระจกจะใหญ่ขึ้นกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ ตัวนี้ สัญญาณการขโมยมีมาให้ครบนะคะ กระจกเดิมจากโตโยต้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างภายในนะคะ นี่เลย ตะขอต่างๆนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่ นะคะเดิมๆเลยนะพี่นี่เอามือไปแตะแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีแบบตัวไหนแบบนูนขึ้นมานะคะ ก็คือแบบเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานกันเลยนะคะเรียงสวยทุกจุดนะคะ โครงสร้างนะคะพี่ดูได้เลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ ประตูเดิมนะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ พวกคู่มือนะคะนี่คู่มือยังอยู่ครบนะคะอยู่ในนี้เลยนะจ๊ะตัว SRS Airbag มีมาให้นะคะผ้าม่านก็มีมาให้นะสำหรับคู่หน้านะคะรอบคันสวยๆเลยนะคะอ่ะมาดูด้านใน คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะเบาะนะคะก็ 2 3 4 นะคะ 9 ที่นั่งนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารนะแล้วเบาะคือใหญ่มากนะสภาพเบาะนี่คือถ้าเกิดว่ามองแบบอันเนี้ยคือ 100% เต็มได้เลยนะคะคือแบบไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะสภาพใหม่กิฟนะคะคอนโทรลกลางนะคะก็ตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นหนังเหมือนกันนะคะเป็น VIP เหมือนกันนะตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะพี่ๆถังดับเพลิงนะคะมีมาให้ครบนะคะในส่วนของตัวเพดานนะคะคันนี้ได้ลำโพงนะคะคู่หน้าคู่หลังนะคะ ค้อนทุบกระจกนะคะมีมาให้นะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะแอร์รอบคันนะคะเย็นฉ่ำแน่นอนนะคะผ้าม่านรอบคันนะคะตอนนี้ก็มีที่บังแดดให้เรียบร้อยนะคะได้หน้าจอทีวีมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะในราคา 1,108,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะคะให้ดูโครงสร้างกันสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวน้องแหม่มขออนุญาตนะคะ นี่โอ้โหคือแบบคือขัดมาแบบเงามากพี่ๆจ๋า คือแบบเหมือนไม่เคยแกะเลยอ่ะพี่ๆดู นี่รีวิวที่จริงใจ พี่ๆดูรีวิวที่จริงใจนะคะนี่ รูกลมคมกริบนะคะสวยๆเลย นี่เรียงสวยกันทุกจุดแบบนี้คือแบบโอ้โหขอบยางคือแบบแน่นมากๆนะคะแน่นมากโครงสร้างต่างๆนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีแบบรอยขันรอยแงะรอยถอดนะคะสภาพเดิมๆเลยสวยๆเลยพี่ๆจ๋ามั่นใจได้นะคะนี่ตะขอต่างๆก็คือสังเกตได้เลยนะอย่างที่แหม่มบอกนะคะว่ารถของเรานะคะจะเป็นรถหน่วยงานราชการรถปลดระวางนะคะก็คือเช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะเปิดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางออกฉุกเฉินนะคะเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะก็ใช้ค้อนทุบกระจกทุบได้เลยนะคะตัวรางนะคะก็นี่นะคะแบบไม่มีรอยนะคะก็คือสไลด์ได้ปกติเลยนะคะ อ่ะถัดมาด้านข้างนะคะ แล้วมาต่อด้านหลังนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะตอนนี้ก็ได้ในส่วนของกล้องมองหลังมานะคะนี่กล้องมองหลังสามารถใช้งานได้จริงนะคะตัวนี้ โลโก้นะคะ Commuter นะคะก็เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะไลฟ้ามีมาให้ครบนะกระจกมองหลังนะคะที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่3ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวก็สภาพเดิมๆเลยนะคะสวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนี่นะคะเบาะด้านหลังโอ้โหนี่คือแบบเบาะสวยมากนะมองจากด้านหลังเนาะได้เป็นสีตัวนะด้านหลังนะแล้วก็ตรงนี้สามารถวางที่เก็บสัมภาระได้นะกระโปรงกระเป๋านะขนมต่างๆนะถ้าเกิดว่าเอาไปใช้เป็นรถสาธารณะนะคะหรือว่ารถรับส่งนักเรียนก็วางกระโปรงกระเป๋านักเรียนได้นะพวกเครื่องมือนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังก็คือมีครบนะคะเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะพวกหัวน็อตต่างๆนะคะมีพี่ๆดูได้เลยนะคะไม่มีแบบรอยเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะผ้าม่านนะคะด้านหลังก็มีมาให้ครบนะจ๊ะ คุ้มมากพี่ๆขาคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะตอนนี้คือแบบรถตู้ขายดีมากนะ ใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะ 0645197197 นะคะ อ่ะมาดูด้านในกันบ้าง มาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะแผงประตูมาในโทนสีดำนะตัวนี้ได้เป็นกระจกออโต้นะคะกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะตัวนี้นะไฟฟ้าทั้ง2บานนะมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้นะกระจกด้านนอกปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะตรงนี้นะถัดมานะคะในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะโครงสร้างนะคะก็อย่างที่บอกนะทั้งสองฝั่งคือประตูไม่มีการเปลี่ยนนะไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อ่ะตรงนี้อีกนิดนึงนะคะพวกตะขอพวกแบบสติกเกอร์จากโรงงานนะคะมีการตรวจเช็คลมยางนะคะอย่างที่บอกว่าเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ อ่ะแกะเม็ดอาร์คให้ดู โอ้โหคือเหนียวมากนี่ นะคะพี่เอามือถูแบบนี้ได้เลยนะคะแบบไม่มีนูนขึ้นมาเลยนะก็คือแบบมันกลมกลืนกับตัวรถนะคะก็คือเดิมๆแน่นอนนะคะมั่นใจได้นะคะในส่วนของเบาะนะคะตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะ VIP เหมือนกันนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวเบาะเสริมมาให้ด้วยนะคะตัวนี้นะด้านหน้าก็3ที่นั่งนะคะรวมคนขับนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะเลขไมล์ประมาณแสนต้นๆก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่ารถตู้มันเป็นรถใช้งานอยู่แล้วนะคะพวกไฟต่างๆนะคะที่หน้าจอก็ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งที่เสียไปนะคะแล้วก็เกียร์นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหน้าจอทัชสกรีนนะสัมผัสได้นะคะเชื่อมต่อ USB ได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็จะได้เป็นในส่วนของสี two-tone นะคะสวยๆเลยนะคะเพดานคือแบบสะอาดสะอ้านนะคะนี่ นะคะไม่มีแบบรอยจงรอยเจิมแต่อย่างใดนะคะ อ่ะโอเคนะคะภายในก็ถือว่ากว้างนะคะรถตู้หน้ายาวเป็นรถที่แบบนั่งสบายนะคะไม่อึดอัดนะคะเพราะว่าภายในน้องจะกว้างนะคะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อ่ะนี่เลยนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคือขัดมาแบบเงาวับเลยพี่ๆจ๋านะคะนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถมือสองนี่คือสภาพนี่คือป้ายแดงเลยนะในส่วนของห้องเครื่องนะคะอย่างอื่นขอแจ้งก่อนนะคะว่าของเรามีการรับประกัน warranty นะคะเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ2ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะตอนนี้เรามีรับประกัน service หลังการขายให้ด้วยนะและในส่วนของตัวของเหลวนะคะเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ หม้อน้ำต่างๆนะคะ หรือน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์ในที่นี้ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วนะคะ ถึงระยะแล้วเราก็เปลี่ยนให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วยังใช้งานได้เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้นะ หรือจะเป็นจุดแต้มสีนะคะ เดิมๆนะคะ นี่เลยนะคะ ดูได้นะคะ จุดแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ พวกหัวน็อตนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนะคะ นี่ไม่มีการตัดต่ออย่างแน่นอนนะคะแผ่นเพจแท้นะคะ เลขคัสซีสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ ตรงนี้นะอ่ะฝากระโปรงนะคะนี่พี่ดู หัวน็อตแบบไม่มีรอยขันเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถและไม่มีแบบรอยที่แบบเอาโดนขันแน่นอนนะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะแผ่นมอกนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ นี่ โลโก้โตโยต้านะคะ อันนี้คือเราตัดต่อไม่ได้และเราก็ไม่สามารถทำใหม่ได้นะคะ ก็คือฝากระโปรงเดิมเลยพี่มั่นใจได้นะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะ รถตู้หน้ายาวนะคะ เกียร์ออโต้ปี 20 นะคะ และราคาถูกแบบนี้นะ สามารถติดต่อน้องแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์ 0645197197 นะคะ 0645197197 นะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มย้ำสเปคให้อีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2020 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,108,000 บาทนะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถก็มาได้เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เรามีนะคะบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับน้องแหม่มได้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานนะคะ เรามีการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวย้ำเบอร์ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ 0645197197 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ